และวันนี้นะคะวินนี่พาทุกคนมาอยู่กันที่ร้านจางล่าเมี่ยนย่านจุฬานั่นเองค่ะ
ไม่เผ็ดเลยเฮ้ยดีมากตัวหมูเขาแบบตุ๋นมาแบบเปื่อยมาก
สวัสดีค่ะ อยู่กับวินนี่ในรายการนู๋หิว รายการที่จะพาทุกคนไปกินอาหารสตรีทฟู้ดอร่อยๆกันค่ะ และวันนี้นะคะวินนี่พาทุกคนมาอยู่กันที่ร้านจางล่าเมี่ยนย่านจุฬานั่นเองค่ะ ร้านนี้เนี่ยแบบหาง่ายมากๆเพราะตั้งอยู่ที่จุฬาซอย 12 โครงการสวนหลวงสแควร์นั่นเองค่ะ ร้านนี้นะคะบอกเลยว่าเป็นแบบอาหารแบบสไตล์จีนๆบะหมี่ตระกูลจางนั่นเอง ซึ่งแบบร้านนี้เนี่ยเขามีทีเด็ดตรงที่พริกนั่นเองค่ะ คือเป็นพริกที่แบบค่อนข้างเผ็ดมากๆ และเป็นพริกที่มีที่เดียวในประเทศไทยด้วย จะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวตามวินนี่เข้าไปดูกันเลยค่ะ สำหรับการเดินทางมาร้านจางล่าเมี่ยน เดินทางจากถนนบรรทัดทองให้เลี้ยวขวาที่ซอยจุฬา 12 เข้าซอยมาประมาณ 50 เมตร ก็จะเจอร้านอยู่ทางด้านขวามือแล้วค่ะ และอาหารที่วินสั่งก็มาเสิร์ฟเรียบร้อยแล้วค่ะ ทุกคนบอกเลยว่าแบบน่ากินมากๆ
จางล่าเมี่ยนราคา 70 บาท อันนี้ก็คือจะเลือกระดับความเผ็ดได้แบบเยอะมากๆ เป็นคนที่กินเผ็ดไม่ค่อยได้ เลือกไปที่ความเผ็ดระดับหนึ่ง ถ้าใครแบบชอบทานเผ็ดมากๆ แล้วจะแบบอยากสั่งพริกมาเพิ่มก็สามารถสั่งมาได้นะคะ ก็คือเป็นพริกล่าเจียวโหยวนะคะ ซึ่งถ้วยละ 10 บาทสูตรของทางร้านเขาโดยเฉพาะนะคะ ซุปหมูนั่นเอง ราคา 129 บาท เนื้อตุ๋นหม้อไฟราคา 199 บาท เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่เมนูแรกนะคะ จางล่าเมี่ยน ขอกินแบบยังไม่ใส่แบบตัวล่าเจียวโหยวนะคะ แบบอาจจะเผ็ดแล้วอะไรเงี้ย แต่เราคิดว่ามันยังไม่เผ็ดหรอก เรามันกินเผ็ดเก่งอยู่แล้ว ไม่เผ็ดเลย ใส่เพิ่มดีกว่า พี่ๆเขาก็เตือนว่ามันเผ็ดนะ จะใส่แค่นี้ก่อนนะถ้าไม่เผ็ดก็จะใส่เพิ่ม เรามันเลือดนักสู้อยู่แล้วแต่น่าจะเผ็ดสีมันดูเปลี่ยนไปแฮะ ระดับหนึ่งอาจจะไม่เผ็ด ใครที่อยากจะแซ่บขึ้นมากว่านี้อีกหน่อยก็อาจจะแบบเป็นระดับ 2 3 4 ก็ว่ากันไป ก็ค่อนข้างจะไปบูลลี่ว่าแบบใส่แค่นี้ไม่เผ็ดหรอก ใส่แค่นิดเดียวนั่นแหละมันก็เผ็ดจริงๆรสชาติของล่าเจียวโหยวที่รู้สึกนะมันจะรู้สึกว่ามันเป็น feel แบบคนละแบบกับหม่าล่านะคือมันแบบความรสชาติเผ็ดมันต่างกันอะมันไม่ได้เหมือนกันมันนี้มันก็จะเผ็ดแบบเผ็ดแบบเผ็ดขึ้นมาเลยอะไรเงี้ยอย่างหม่าล่าอาจจะแบบมันค่อยๆชาลิ้นอะไรอย่างงี้ซะมากกว่าใครไม่ค่อยกินเผ็ดก็นิดนิดนิดเดียวจริงๆนิดเดียวกว่าวินด้วยนะเมื่อกี้ ชอบสั่งมาคู่กันดีมาก
มาต่อกันที่เมนูที่2นะคะนั่นก็คือซุปหมูนั่นเอง คนก่อนเพราะว่าเขาน่าจะโรยเหมือนเป็นแบบพริกไทยมาด้วย อันนี้เดี๋ยวชิมก่อนจริงๆอ่ะตัวล่าเจียวโหยวอ่ะต้องเก็บไว้ก่อนเพราะว่าคือมันสามารถกินได้กับทุกเมนูเลยนะถ้าแบบบางคนอยากได้เข้มข้นหรือเผ็ดแบบมากกว่านี้เก็บไว้ก่อนรู้สึกว่ามันเผ็ดแต่ว่ามันอร่อย
เฮ้ยดีมากตัวหมูเขาแบบตุ๋นมาแบบเปื่อยมากดีมากแล้วพอกินเข้าไปคำแรกรู้สึกเหมือนกินเล้งยังไงไม่รู้อะเพราะว่าเขาโรยผักชีมาด้วยแล้วพอกินเข้ากันแบบมันเข้ามากเนื้อหมูคือแบบเปื่อยได้ใจจริงๆ ซุปอะถ้ากินแบบเผ็ดเผ็ด feel เหมือนเล้งมันน่าจะแบบคล่องคอดีตกใจเหมือนนี้เลยแบบใส่นิดเดียวคือ feel ต้มยำแล้วอะอันเนี้ย แต่ว่าวินรู้สึกว่าใส่พริกล่าเจียวโหยวกันเนี้ยเข้าไหมเข้านะแต่ว่าอันเนี้ยใส่แล้วเข้ากว่า แต่ถ้าใครอยากได้รสชาติที่มันเผ็ดขึ้นมาโดดขึ้นมาก็ใส่แนะนำให้ใส่
เนื้อตุ๋นหม้อไฟสั่งเมนูนี้มาเนี่ยเขาก็จะแถมบะหมี่มาให้ด้วยเนื้อคือแบบทุกคนมันแบบมีเดียมมีเดียมมากๆนี่ตักเต็มจานเลยแล้วเขาก็จะมีลูกชิ้นไส้เอาให้หมดเอาให้หมดแล้วตอนนี้คือแบบความหม้อไฟอ่ะมันทำให้เราแบบหายใจคล่องมากมาดีกว่าแต่ว่าเมนูนี้เนี่ยวิน <laughs> ขอไม่ใส่ล่าเจียวโหยวให้ลองนะคะเพราะว่าจะขิด <laughs> เผ็ดเผ็ดมาเดี๋ยววินจะมาชิมตัวเนื้อก่อนนะคะรู้สึกว่าดูดีเขามีความแบบมีเดียมมากๆ
เนื้อเห็นเป็นแบบชมพูแดงๆก็คือรู้เลยว่ามันนุ่มแน่นอนแล้วแบบจะบอกว่าตัวน้ำซุปเขาค่อนข้างจะมีรสชาติที่มันหวานขึ้นมากว่าตัวซุปหมูแล้วด้วยความอาจจะแบบเป็นหม้อไฟมากลิ่นหรืออะไรเงี้ยมันจะหอมแบบค่อนข้างแบบคุ้งกว่า ไส้คือนิ่มมากไม่แบบไม่เคี้ยวยากอ่ะเอาลูกชิ้นอีกเอาให้ครบเลยลูกชิ้นเนื้อนะคะ
เราอะเก็บเมนูเนี้ยไว้เล่นช่วงสุดท้ายนี่แหละก็คือช่วงกินเซ็กซี่กับวินนี่ค่ะซึ่งไม่ค่อยเซ็กซี่เลย เราก็ได้กิน3เมนูเป็นที่เรียบร้อยแล้วขอมาเล่าแต่ละเมนูกันดีกว่านะคะว่าแบบเป็นยังไงบ้างเริ่มที่ตัวแรกก็คือจางล่าเมี่ยนที่วินกินไปนะคะก็จะเป็น feel แบบเป็นบะหมี่ตระกูลจางที่สามารถเลือกระดับความเผ็ดได้ซึ่งพิเศษมากๆสำหรับใครที่แบบกินเผ็ดไม่ได้อย่างวินเนี่ยระดับหนึ่งก็คือแทบจะไม่เผ็ดเลยก็ถือว่าโอเคเลยนะแล้วก็ตัวเนื้อตัวน้ำซุปอะไรค่อนข้างดีแต่ว่าแนะนำให้ใส่ตัวล่าเจียวโหยวนะคะเพราะรู้สึกว่าแบบพอใส่แล้วมันเข้มข้นมากขึ้นอาจจะไม่ต้องใส่เยอะนะใส่นิดเดียวพอมันก็จะแบบเพิ่ม texture ความเผ็ดให้เราได้ดีขึ้นเมนูที่2ของเรานั่นก็คือซุปหมูนั่นเองซึ่งแบบดีมากๆเนื้อหมูก็คือเปื่อยสมใจมากแบบถึงใจอ่ะแล้วก็จริงๆอ่ะไม่ต้องใส่ตัวเป็นซอสเผ็ดล่าเจียวโหยวก็ได้นะคือรู้สึกว่ามาซดให้คล่องคอมากินให้มันแบบอิ่มชื่นใจอะไรอย่างงี้จริงๆไม่ต้องใส่ก็ได้มาถึงเมนูสุดท้ายก็คือแบบเล่นใหญ่สุดๆร้อนระเบิดเถิดเทิงมากก็เป็นซุปเนื้อตุ๋นหม้อไฟนั่นเองซึ่งเมนูนี้เนี่ยก็คือเนื้อค่อนข้างแบบเป็นมีเดียมคือนุ่มมากๆแล้วความพิเศษของตัวเมนูนี้เนี่ยคือมันหอมมากๆเพราะด้วยความแบบเป็นหม้อไฟมาแล้วก็รสชาติก็จะมีความที่แบบความหวานขึ้นกว่าซุปหมูนิดนึงแล้วก็พิเศษมากๆเขามีฟรีบะหมี่มาให้ด้วยก็คือถ้าใครที่กลัวไม่อิ่มก็คือแบบยังไงเมนูนี้เนี่ยอิ่มแน่นอนและเมนูที่เป็น number one ของวินวันนี้เลยก็คือต้องเป็นซุปหมูแล้วเพราะว่าเมนูนี้เนี่ยคือขมวดคิ้วแบบสุดใจจริงๆคือจะบอกว่าแบบเนื้อหมูก็คือแบบเปื่อยสุดๆจริงๆอย่างที่บอกว่าไม่ต้องใส่ล่าเจียวโหยวเลยคือโอเคเลยดีมากและในวันนี้ก็หมดเวลาของวินนี่แล้วนะคะในเทปหน้าเนี่ยวินนี่จะพาไปกินอะไรอร่อยอีกที่ไหนก็สามารถติดตามวินนี่ได้ในรายการหนูหิวทางช่อง RUSH Stories อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้วินนี่ด้วยนะคะบ๊ายบาย